บอกหนูมาเดี๋ยวนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
เรื่องผีเนี่ยผมถามผมกลัวนะแต่ผมไม่ค่อยเชื่อ
อ้าว
แต่กลัว
ไม่เคยเจอหมายถึงไม่เจอไม่
ไม่ค่อย
ตอน
เคยเจอหรือ
ไม่เจอ
ที่บวชอยู่
ไม่เชื่อ
12 ปีพี่เจอผีไหมคะ
เจอกันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามันหลอกตาเรารู้เปล่ารู้ตาเราฝาดไปอะไรประมาณนี้
ฝ้าฟางอ่ะ
ก็ไม่เชื่อว่าเป็นผี
ครับ
พี่เจอยังไงอะคะ
ก็อย่างเช่นเจอ เห็น แบบว่าแวมอะไรประมาณนี้เหมือนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
อันนั้นกับเดี๋ยว
ว่าเป็นมันคือหนูหรือเปล่าคะ
กระโปรงผู้หญิงค่ะ
ไม่ใช่
เออ
คือเหมือนกับเอ๊ะมันให้หายไปแล้วเหมือนกับคนแอบมองเราอะไรเราอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เหมือนตาฝาดหรือเปล่า
ใช่ไหมแล้วก็เหมือนตาฝาดหันไปอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เออ อือหือ
อะไรประมาณเนี้ย
ไม่เป็นไรแต่อันนั้นคืออาจจะฝ้าฝ้าฟางฟาง
ตอนที่บวช
อืม
ครับ
แต่ที่บอกว่ากลับมาที่บ้าน แล้วพี่มาเจอผีเต็มบ้าน
เอออันเนี้ยน่ากลัว
อยากจะรู้เรื่องราวเรื่องนี้มากพี่
คืออะไร
ครับคือตอนบวชเนี่ยผมจะไม่เคยเจอผีจะๆอะไรเลยได้แต่เขาเล่าให้ฟังมั่งได้แต่มันใช่ไหมนะอะไรประมาณนี้ได้แต่
อืม
อ่า
สงสัย แต่ว่าที่มาเจอจะๆก็ ตอนที่เป็นทศพลหิมพานต์
อ่า
ที่ผมคือแม่บุญธรรมผมเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นน้องสาวของหลวงพ่อที่หัดแหล่ผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากพ่อผมแล้วก็จะมีหลวงพ่อเนี่ยแหละที่หัดแหล่ผมจริงจังจนผมได้ร้องได้ขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ก็มีน้องสาวแล้วก็พอหลวงพ่อเสียปั๊บ นะผมก็มันเนี่ยก่อนหลวงพ่อเสียก็ปลูกบ้านให้แม่บุญธรรมผมที่นครสวรรค์
ค่ะค่ะ
บ้านอยู่ติดวัด
อ่า
บ้านที่นครสวรรค์บ้านหลังแรกของผมที่ผมเป็นทศพลหิมพานต์แล้วผมปลูกเพื่อให้แม่อยู่กับผมเนี่ยนะเพราะ
ค่ะ
คืออยู่
ค่ะ
แม่เป็นสาวแก่ใช่
ติดวัด
เสร็จแล้วก็คือ บ้านหลังเนี้ย
โอ้ยดนตรีมันน่ากลัวไปเนี้ยโอ้ยแล้วไงคะ
บ้านหลังเนี้ย
โอ้ย
ใครมาก็เจอ ใครมาก็เจอผีตลอด
เจอยังไงอะมาแบบ
เออเจอเป็นรูปร่าง
เจอแบบ
ไหนอะ
ลักษณะยังไงคะ
ลักษณะมาอำลักษณะเวลานอนเปลี่ยนที่ในช่วงกลางคืน
อ่า
อืม
จะทำให้ตัวแข็ง
นอนอยู่ตรงนี้แต่ว่าตื่นมาแล้วทำไมไปอยู่หน้าบันไดบ้าน
ใช่ไหม ไปอ ยู่อีกที่
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตูบ้าน
หนึ่ง
หมายความว่าสมมุติถ้าหนูไปปุ๊บแล้วหนูเจอหนูนอนบนเตียงปุ๊บ
ครับ
แต่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บหนูไปนอนในห้องน้ำ
อยู่อีกที่
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่อยู่ในบริเวณนั้นแต่ลากไปเปลี่ยนทิศเลย
อยู่ในนั้นแต่ลากไปอ๋อ
แต่เปลี่ยนทิศทาง
แล้วหลายๆคน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อืม
ครับแล้วก็มีเวลานอนอยู่โดนถีบอะไรเงี้ยโดนถีบ
อืม
เออ
ล่วงเตียง
ซึ่งนอนอยู่คนเดียว
เออ
นอนอยู่โดนถีบ
อ่า
เออ
แล้วก็เหมือนกับ มันเยอะต่อเยอะมากใครไปก็เจอ
อืม
ค่ะ
อืม
บ้านหลังเนี้ยอะ
ฝันร้ายผีอำแยกเขี้ยวกัด
เฮ
มากัดแขน้
อุ้ย
ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
กัดอะไรมั่งเพื่อนผม
ค่ะ
โดดกั
ไม่แล้วเป็นรอยไหมฮะเป็นรอยไหมฮะ
ดแขน
ตื่นมาเป็นไหม
เป็นรอยไหม
ไม่เป็นรอยแต่ว่า
แต่ว่าก็คือกัดอะ
มันเหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วโดนกันเยอะมาก
ค่ะ
อ่า
แล้วตัวพี่อะ
ผมเจออยู่สองครั้ง
ยังไง
ครั้งแรกเนี่ยจะเล่าให้ฟังมันมีสองครั้งนะ
ทำยังไงคะ เออ
ครั้งแรกเนี่ยคือทุกคนเจอหมดแม่บุญธรรมผมเนี่ยไม่เจอ
อ่า
ค่ะ
แต่ทุกคนที่ไปเจอหมดแม่บุญธรรมกับผมเนี่ยไม่เจอ แต่ว่าผมเจอครั้งแรกคือ วันนั้นที่นอน
อืม
ที่นอนผมเนี่ยผม
ค่ะ
ประมาณ3 ทุ่มผมขึ้นไปนอน
เออ
แต่ปั๊บ ผมก็มีลูกน้องก็คือเพื่อนสองคนนะจะตามผมมาตลอดผมก็นอน
ค่ะ
ยังไม่ทันหลับนอนไปก็รู้ว่ากำลังหลับตาจะนอนอย่างเงี้ย
อืม
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ยังไม่ทันก็กี่นาทีผมมานอนปั๊บ เดินมาเลยก็เอาอ๋อไอ้ คุณตาเดเดินมาตาเดคือลูกน้องผมเนาะ
ค่ะ
เดินมาโอ้เดินมาอยู่ปลายเท้า มันเหมือนนั่งปลายเท้าผมอย่างเงี้ย ผมก็เอ๊ะเฮ้ยเดใครเนี่ยผมก็ลืมตาขึ้นแล้วผมเห็นเงามันมืดเอ้ยใครวะเนี่ยมายืนข้างหลังมันนอนมันนั่งข้างเท้าผมเนี่ย
อืม เออ
ผมก็ ลุกไปเปิดไฟ
ค่ะ
อ่ะ
ยื่นมือไปเปิดไฟไฟอยู่อีกประมาณ
อืม
ไม่แล้วเขาไม่ตอบใช่ไหมเราถามไหมเออ
สักวากว่า เขาไม่ตอบ เฮ้ยเด
โว้ย
ผมก็ยื่นมือไปเปิดไฟ
เออ
พอเปิดไฟปั๊บพอผมเดินไปเปิดไฟเขาชนผมเลย
พี่ขนลุกนะเนี่ย
ผมขนลุกนะเล่าเนี่ย
เล่าไปขนลุกไปเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่แค่พี่นะธัญญาก็ขนลุกค่ะพี่ย่าคะ
แล้ว
พี่ย่ากำลังดู
พอเปิดไฟเขาชนผมเลยชนผมอย่าง
ขนลุกนิดเลย
ชนกระเด็นเลยเหรอพี่
พังะ ใช่ชนผมพังะนี่เลยอ่ะผมไม่เคยกลัวผีนะผมกลัวเนี่ยแต่ผมไม่เคยเจออย่างเงี้ยไง
เออ
ชนพังะผมก็พอเปิดไฟเอ้าไม่มีใครเลย
เออ
แต่เรารู้ได้ว่าคือมีคนชนแหละ
ชนผมเลยชนผมเซเลยใช่
มีคนชนเราเซ
อืม
ผมไม่เคยเล่าให้เขาฟังที่ไหนเลย
แต่พอเปิดมาพอเปิดไฟไม่มีใครเลยนะในห้อง
ไม่มีใคร ผม ก็ตะโกนเลยนี่บ้านผมนะ
เออ
เดี๋ยวผมไล่ไม่ให้อยู่นะผมก็ตะโกนไล่
ค่ะ
เออ
เหมือนด่าผีเนาะ
ค่ะ
เออ
นี่คือครั้งหนึ่ง
อันนี้ครั้งแรกและอีกครั้งล่ะคะ
อีกครั้งหนึ่ง
ที่บอกว่า กลับมาจากร้องเพลงใช่ไหม
กลับมาจากร้องเพลงมาทั้งหมดรถผมตอนนั้นใช้ Fortuner อยู่ทั้งหมดนั่งในรถประมาณ5คน
อืม
อ่า
นั่งในรถบ้านผม2ชั้นบ้านผมจะมีหน้าบ้านหลังบ้านก็เป็นนอกชานหน้าบ้านหลังบ้านระเบียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ ผมก็ขับรถมา
อ่า
เดือนหงาย ลงเลยไฟส่องสว่างปั๊บเนี่ยก็จะ
ไฟสว่างอ่ะ
อ้าวหลังบ้าน
ค่ะ
อุ้ยใครมาที่บ้านเยอะเลยเต็มหมดเลย5-6 คน
อ้าวคือเห็นยืนอยู่เลยเหรอ
น่าจะ 6-7 คนนะยืนเป็นกลุ่มมันเหมือนยืนคุยกันอ่ะ
บ
โอ้ใครมาบ้านเต็มเลยก็คุยกันในรถอ่ะเฮ้ยโอ้ใครมาที่บ้านเยอะเลยเพราะว่าบ้านนานๆผมมาทีไง
อ่า ค่ะ
เดือนจะมา 2-3 ครั้งอะไรประมาณที่นครสวรรค์นะ
ค่ะแต่จริงๆนี่คือบ้านมีใครอยู่อยู่คนเดียวอ่ะ
แม่ผมอยู่คนเดียวแม่อยู่คนเดียวแม่บุญธรรมอยู่คนเดียว
อ้าวมีใครมาเป็นเพื่อนแม่แล้วไง
คนมาหา
เออ
ญาติแม่มาหาอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ก็ขับรถ
แต่เห็นกันครบ5 คนไหมคะ
เห็นทุกคน
เห็นทุกคน
เพื่อนเพื่อนสี่ห้าคนที่มาด้วยเห็นว่ามีคนยืนเต็มระเบียง
เห็นทุกคน หลังบ้าน
ดูหลังบ้านนะ
ก็ไฟสาดไปก็โอ้อยู่หลังบ้านคนเต็มเลย
โอ้ย
เขา
โอ
เออ
แต่งตัว้ยังไงเห็นขนาดนั้นเลยไหมคะ
เห็นยืนคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ชัดไว้ไม่เห็นหน้าเห็นตา
อ่ะ
อืม
ค่ะ
รู้ว่ายืนคุยกัน
โอ๊ย
ไฟ
เออ
แล้วไงอ่ะ
พอ
ทำไมไฟต้องหรี่ด้วย
ขับรถเข้าบ้าน
อืม
กลัว
บอกแม่ก็เปิดประตูมารับโอ้โหแม่ใครมาเยอะจังวันนี้
ค่ะ เออ
อ่ะเราบอกเราถามแม่
เต็มเลยแล้วก็ถามโอ้ใครมาบ้านเยอะเลยแม่
แล้วแม่ตอบว่า
ใครมาที่ไหน
ไม่มีแม่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่มีเฮ้ยก็ตกใจกันหมด
เออใครมา เพื่อนๆก็เห็นกัน
เห็นกันหมดก็อยู่หลังบ้านน่ะ
โอ้
ก็ข้างบนน่ะ
เออ
ย
ยืนคุยกันเต็มหมดอ่ะ
เอา
ไม่มีแม่อยู่คนเดียว อีเอาละอีตอนนี้เอาอะ
อืม โบ
ประคองกันไปหมดเลยขึ้นไปบนชั้น2
เออ
อืม
ไปเปิดประตูหลังบ้านไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆนี่คนลุกจริงๆเนี่ยดูดิ
โอ้โห แบบตกใจคุยโอ้โหแล้วก็จับกลุ่มกันมาลงข้างล่างบอกโอ้โหเที่ยวนี้เล่น
เออ
เล่นแรงนะเนี่ย
เล่นแรงมากเลยอ่ะเล่นมาเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืม แล้วนอนกันหลับเหรอคะคืนนั้นน่ะ
ก็นอนกันกลุ่มๆเป็นกลุ่มไป
พี่ทศพลเลย
คือแล้วแม่เขาชินแล้วแม่ผมเป็นคนไม่กลัวเลย
อ๋อ อ๋อแล้วเราจะทำวิธีไหนให้เขา
อืม
ไม่มาเห็นอย่างเงี้ย
ก็นิมนต์พระมาอะไรมานะแต่บ้านผมจะมีเยอะ
อ่า
อืม
มันเป็นป่าช้าเก่าตรงนั้น
โอ้
อ๋
เอาอย่างนี้
ยป่าช้าเลย
อ
เราไม่ต้องสนใจป่าช้าเราสนใจว่าเขามาอยู่บ้านเราแล้วเขาให้โชคไหม
ไม่ให้นะ
ได้ขอหรือเปล่าคะได้
ไม่ให้หวยไม่ได้
ขอ
ขอไหม
ให้อะไร
สิขอ
ได้
นะ
สิ
ขอไหม
ได้ขอไหม
ก็พูดลอยๆไปมั่งก็ไม่เห็นให้มา
อ๋อเราพูดลอยไงเราต้องเอา
เออ อะไรเงี้ย
ใช
จริงๆจังๆไปเล่
ก็ไม่ก็
แล้วเวลาเราเจออย่างเงี้ยจริงๆคนทำบุญให้เขาไหมคะพี่
ยอ่ะ
อืม
ทศพล
ทำตลอดนะ
อืม
แม่ก็เป็นคนชอบทำบุญทุกวันพระอะไรอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
นิมนต์พระมาก็นิมนต์ท่านมาสวด
อืม อืม
เหมือนกับ จะแบบเหมือนกับเชิญท่านออกไปอะ แต่ก็ไม่ออกอะ
แต่ก็ไม่ออกก็ยังอยู่แล้ว
ไม่ไปไม่ไป
ถามก่อนว่าทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ไหมคะ
ยังมี
พี่บ้านอยู่ไหนอะบ้านเลขบ้านพี่เลขที่เท่าไหร่
ที่นครสวรรค์ 36/8 หมู่ 5 36/8
อ่ะ งวดนี้แหละ
อ่ะอ่า อ่า
368เอ้ย
เออเออ
คือมันเป็นอย่างนั้นนี่เรื่องจริงก็ผมว่าไม่รู้
แม่ แม่พี่ที่อยู่บ้านอายุเท่าไหร่
แม่
เออ
คุณแม่บุญธรรมอีกไหม
อายุ
อ่ะ
71
71 แม่ก็ดูอยู่แหละวันเนี้ย
อืม
เออ
แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่
สองตัวท้ายเลยนะสองตัวท้าย
แม่ว่าดี
ะแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
อ่ะแล้ว
โอ้ย
เราต้องเอามามิกกันแล้วอายุพี่เท่าไหร่
54
อ่า
เผื่อใครอยากไปเล่นเลขไหนเนาะก็
5445อ่ะ
เออ
ลองดูไม่
มีสาม
ใช่
แน่
เลข
แต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่วันหนึ่งหนูจะต้องขอไปเยี่ยมบ้านพี่เ
ใช่
ครับ
พราะว่าหนูชอบอยากเจอแบบนี้
อุ้ย
จริงๆจริงๆเราเป็นคนชอบเรื่องนี้เราอยากจะไปขออะไรเขาซะหน่อย
อ๋อเหรอ อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
แม่แต่แม่คือ แม่ก็จะเป็นคนเก็บทั้งพระเก่าพระใหม่เก็บไว้ข้างบน
อ่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีกุมารทองอยู่กุมารอยู่ด้วย
อืม
เก็บไว้ข้างบนเนี่ยแม่ก็จะรู้เลยเพราะกุมารทองเนี่ยจะมาเล่นงานในต้อมในลูกน้องผมเนี่ยประจำ
เล่นงานกับต้อมยังไงคะ
อ้าว
ก็จะมาอำจะโมหัวเราะคิกคักคิกคักที่หูนะอันนี้ไปนอนปั๊บมันจะหัวเราะจะมาเล่นงานตลอดไอ้ต้อมเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็คน
แล้ววันนี้ต้อมอยู่ไหม
ก็ขาดกันเกินหน่อยว่างั้นเถอะ
แล้ววันนี้พี่ต้อมมาไหม
ต้อมอยู่ไหม
ไม่มา
อ๋อต้อมไม่มาพี่ต้อม
อ๋อ
เสร็จปั๊บมันก็เลยซื้อ
ไม่มา
ชิงฉาบของเด็กเล่นอ่ะ
อ่า
ค่ะ
ให้กุมาร
เอาไปถวาย
เออ
อย่าแกล้งกันนะ
เออ
ก็มาเป็นเพื่อนซื้อมาให้
เออ
เออ
อย่าหลอกกันอีกอย่าคืนอย่ามากวนนะอะไรประมาณเนี้ย
ตั้งแต่นั้นเลยไม่หลอกเลย
ก็ตีชิงฉาบอยู่นั่นไง
ก็ ถ้าเกิดว่าจะมีคนมาที่บ้านนะ จะต้องแม่เขาจะรู้ก่อนที่จะมาเลย
อ๋อเห
อืม
แม่รู้
เพราะเขาจะ
รอ
ได้ไงคะ
ตีเลยว่า ชิงชิงชิงฝันดาบบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเหรอ
บนข้างบนเนี่ยแม่กลางวันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง ผมก็จะได้ยินอยู่เรื่อยๆ
อ่ะ
ฟันดาบอยู่ชิงจังเดี๋ยวมีคนมา
อ
อ่า
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าอยากรู้ว่ามีจริงไหมเราไปบุกบ้านพี่ทศพลกันค่ะ
ืม ไป
แต่ฮะ
ฉันไม่ไปด้วย
แหมเราก็อยากไป
ดิฉันก็ไม่ไปกลัว
มาเล่านะมาเล่า
อ่ะเอา